ครับตอนนี้อยู่ร้านเครื่องเขียนของคุณป้านะครับ ชื่อร้านอะไรครับคุณป้า
ร้านอมร
ร้านอมรตรงวัดดงมูลเหล็ก
เออ เออปากซอย
ปากซอยนะครับ นี่ร้านอมรเครื่องเขียน นี่ครับ มีของเพียบนะครับสำหรับ ทำเฟสชิล นะใครต้องการมาสั่งได้ ต้องมาที่ร้านอย่างเดียวใช่ไหมครับคุณป้า
ถ้าเขาโทรสั่งแล้วแล้วเขามาเอาได้เลย
อ๋อ นี่นะครับคุณป้าแนะนำวันนี้ นี่ผมมาเจอ ผมไม่เคยทำนะ แต่วันนี้คุณป้ามาแนะนำ ว่า กาวสองหน้านะครับ ที่จะใช้ทำเนี่ย ถ้าใช้แบบบางทั่วไปนะครับ มันมันไม่ work ครับเนี่ย มันจะไม่ติดกับฟองน้ำอย่างเงี้ยครับ นี่ครับ มันจะมันจะไม่ติด ก็คนใช้งาน น่าจะใช้ลำบากอยู่ เพราะว่า นี่ครับมันเป็นอย่างเงี้ย เนี่ย มันไม่เหนียว มันบาง คุณป้าแนะนำให้ใช้เป็นแบบหนานะครับ เป็นแบบหนา นี่ครับ มันก็จะมีความหนา ก็คือลักษณะม้วนที่หนาก็จะเป็นแบบนี้ นี่ฮะ มันจะเป็นอย่างนี้ เป็นลายๆ อย่างนี้นะครับ ไอ้ที่ ไอ้ที่บางก็จะเป็นอย่างนี้นะ ที่เราใช้ทั่วไป ใช้แปะกระดาษทั่วไป ให้ใช้แบบ แบบเป็น เป็นกาวสองหน้าที่ติดโฟมอะเนาะ ที่ติดโฟม มันจะ มันจะเหนียวทนเนี่ยครับ เนี่ยทนมากเหนียวมากเนี่ย ใช้ได้นาน โอเค ร้านนี้ก็มีครบ มีทั้งหนังยาง มีทั้งยางยืด มีทั้งฟองน้ำ ครบเลยมาที่เดียว โอเค ตกต้นทุนตกชิ้นละ เจ็ดบาทครับ เจ็ดบาทยี่สิบห้าตังค์ประมาณนั้น โอเคครับ
จ้ะ